สวัสดีค่ะ ขอแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ มองหารถไปใช้ มองหาช่องกระซิบบอกเรานะคะ มาเลือกชมกันได้ทุกวันค่ะ มีคลิปลงใหม่ทุกวันนะคะ รถคันนี้เป็นรถกระบะนิสสันนาวาร่าค่ะ รถยนต์ปี 2010 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะ เลขไมล์ 370,000 กิโลเมตร เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ แคปเปิดได้ด้วยค่ะ รถเดิมๆ เครื่องดี ช่วงล่างแน่นๆ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากๆ แบบพร้อมใช้ได้เลยนะคะ มาด้วยราคาสบายกระเป๋าด้วยค่ะ 120,000 บาทค่ะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สภาพดีมากค่ะ ภาษีพรบปี 69 รถอยู่แถวนิคมลาดกระบังนะคะ ท่านใดที่ถูกใจหรือมีความสนใจในรถกระบะคันนี้ แนะนำให้ท่านติดต่อผู้ขายค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดและนัดดูตัวรถนะคะ ติดต่อสายตรงตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ